ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำน้ำปั่นง่ายๆ ให้ดูค่ะ น้ำปั่นมะม่วง น้ำมะม่วงค่ะ นี่คือน้ำมะม่วงนะคะ น้ำมะม่วงค่ะ มีรสหวานแล้วเราจะมาเพิ่มมะม่วงไปอีก เพิ่มมะม่วงไปอีกลูกหนึ่ง แล้วก็มีน้ำแข็ง อันนี้ก็จะมีคาราเมลค่ะ จะใส่ ทำเสร็จก็จะราดด้วยน้ำอันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีรสหวานนะ คล้ายๆ ช็อกโกแลตนั่นแหละ 整沙冰俾大家睇，芒果汁沙冰嘅，有芒果汁啦呢隻，就唔使加糖噶啦，有啲甜啦。同埋有芒果一個芒果啦，焦糖果醬，同埋冰。好啦，你整啦。呢度有冰啦，落啲芒果落去。啲芒果落去，落一個芒果。ก็จะใส่มะม่วงเข้าไปค่ะ ลูกหนึ่ง ใส่มะม่วงเข้าไป ก็จะใส่น้ำมะม่วงค่ะ นี่คือน้ำมะม่วงนะคะ อันนี้มีรสหวานแล้ว 呢個係甜嘅呢個。我就落一包就算啦。落一包就算噶啦。嚟搞啦，เราจะมาทำแล้วค่ะ เราจะมาปั่นค่ะ ทำง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ที่บ้านมีไอ้เครื่องดื่มที่มีผลไม้ น้ำผลไม้อะ ก็มาทำได้ค่ะ ทำง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายนิดเดียวค่ะพี่น้อง 好簡單啊，大家芒果汁沙冰。嗱，有啲沙冰喺度啦，倒落去，ก็จะเทแล้วนะคะ เทใส่นี่ค่ะ เพิ่มมะม่วงเข้าไปลูกหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาใส่ด้วยน้ำ ด้วยอันนี้ก็จะเป็นคาราเมล ก็ใส่นิดเดียวค่ะ อย่าใส่เยอะมันมีรสหวานค่ะ 落啲焦糖果醬落去少少嘅，嗱就完成啦，大家。芒果沙冰， น้ำมะม่วงปั่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมค่ะ 甜啱啱啱啱好，同埋好香芒果味，ก็จะมีรสหวานแบบพอดีนะคะ ก็จะมีรสหวานแบบพอดี อร่อยค่ะ อร่อยสดชื่นจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ